มาค่ะ แค่นี้อะไรก็อิ่มแล้วค่ะเนี่ยทานกล้วยน้ำว้าค่ะ นี่ เช้าก็ทานข้าวเที่ยงก็ทานแล้วค่ะทานข้าวเสร็จแล้วก็ต่อด้วยกล้วยน้ำว้านี่กล้วยน้ำว้าค่ะทุกคน ต้องขายให้เพื่อนดูจานใหญ่ๆที่มาโชว์เพื่อนๆก็คือสุกแล้ว ทานได้แล้วหวาน อร่อย มาเพื่อนๆทานกล้วยน้ำว้าด้วยกัน มา อืม เราปลูกแบบบ้านๆค่ะไม่มีสารพิษอะไร ธรรมชาติ อืม ค่ะทานกล้วยน้ำว้าทานข้าวแล้วก็ทานกล้วยน้ำว้าค่ะ นี่ค่ะ เยอะๆเป็นกล้วยน้ำว้าแบบบ้านๆนะคะทุกคน ค่ะทานกล้วยน้ำว้าทานข้าวแล้วก็ทานกล้วยน้ำว้าค่ะ นี่ค่ะ เยอะๆแล้วเป็นกล้วยทอดแล้วก็ นี่ค่ะ ทำเป็นกล้วยบดชี แต่ยี่ชอบทานแบบนี้ค่ะเนี่ย ชอบแบบเขาก็ทานสุก กล้วยน้ำว้ามาค่ะทานกล้วยน้ำว้ากันยีนะคะเที่ยงนี้ อร่อย มาเพื่อนๆทานกล้วยน้ำว้าด้วยกัน หวีเขาไม่ใหญ่มากนะหวีเล็กๆ ไปทำเป็นกล้วยทอดก็ได้นะแปรรูป ทานกล้วยน้ำว้าด้วยกันค่ะ ลูกเล็กๆเองค่ะทุกคน นี่คือสุกแล้วนะคะ เราก็ไปทำขนม เป็นกล้วยน้ำว้าแบบบ้านๆนะคะทุกคน น้ำว้าค่ะ อร่อยค่ะเพื่อน ค่ะทานกล้วยน้ำว้าทานข้าวแล้วก็ทานกล้วยน้ำว้าค่ะ นี่ค่ะ เยอะๆแล้ว มาเพื่อนๆเมนูของยีดวันนี้ค่ะฮ่าฮ่า เที่ยงนี้ไม่มีอะไรนี่ค่ะทุกคน กล้วยน้ำว้านะคะกล้วยน้ำว้า หวีเขาไม่ใหญ่มากนะหวีเล็กๆไปทำเป็นกล้วยทอดก็ได้นะแปรรูป หวีเขาไม่ใหญ่มากนะหวีเล็กๆไปทำเป็นกล้วยทอดก็ได้นะแปรรูป ต้องขายให้เพื่อนดูจานใหญ่ๆที่มาโชว์เพื่อนๆก็คือสุกแล้ว ทานได้แล้ว หวาน ค่ะทานกล้วยน้ำว้าทานข้าวแล้วก็ทานกล้วยน้ำว้าค่ะ นี่ค่ะ เยอะๆหวานดี เนี่ยอันนี้เขาไม่มีไม่มีเม็ดข้างในด้วยหวานดี เนี่ยอันนี้เขาไม่มีไม่มีเม็ดข้างในด้วย หวีเขาไม่ใหญ่มากนะหวีเล็กๆ ไปทำเป็นกล้วยทอดก็ได้นะแปรรูปค่ะทานกล้วยมีประโยชน์ ร่างกายเรานะคะ หวานค่ะทุกคนหวานหวาน เนี่ย มาค่ะ แค่นี้อะไรก็อิ่มแล้วค่ะเนี่ยทานกล้วยน้ำว้าค่ะ นี่ ค่ะทานกล้วยน้ำว้าทานข้าวแล้วก็ทานกล้วยน้ำว้าค่ะ นี่ค่ะ เยอะๆแล้ว มาเพื่อนๆเมนูของยีดวันนี้ค่ะฮ่าฮ่า เที่ยงนี้ไม่มีอะไรนี่ค่ะทุกคน กล้วยน้ำว้านะคะกล้วยน้ำว้าน้ำว้าค่ะ อร่อยค่ะเพื่อน เช้าก็ทานข้าวเที่ยงก็ทานแล้วค่ะทานข้าวเสร็จแล้วก็ต่อด้วยกล้วยน้ำว้านี่กล้วยน้ำว้าค่ะทุกคน ทานกล้วยน้ำว้าด้วยกันค่ะ ลูกเล็กๆเองค่ะทุกคน นี่คือสุกแล้วนะคะ เราก็ไปทำขนมอร่อย ทานด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะที่มารับชมคลิปนะคะ วันนี้ทานกล้วยหวาน ลูกเล็กแต่หวานไม่มีเม็ดข้างในนะคะเพื่อนๆเม็ดไม่มีค่ะอร่อย อืม ก็ทานสุก กล้วยน้ำว้ามาค่ะทานกล้วยน้ำว้ากันยินนะคะเที่ยงนี้ มา อืม หวาน ลูกเล็กแต่หวานไม่มีเม็ดข้างในนะคะเพื่อนๆเม็ดไม่มีค่ะอร่อย อืม มาเพื่อนๆเมนูของยีดวันนี้ค่ะฮ่าฮ่า เที่ยงนี้ไม่มีอะไรนี่ค่ะทุกคน กล้วยน้ำว้านะคะกล้วยน้ำว้าน้ำว้าค่ะ อร่อยค่ะเพื่อน น้ำว้าค่ะ อร่อยค่ะเพื่อน อร่อย มาเพื่อนๆทานกล้วยน้ำว้าด้วยกัน นี่ค่ะทานกล้วยมีประโยชน์ ร่างกายเรานะคะ หวานค่ะทุกคนหวานหวาน เนี่ยหวานก็ได้นะคะทุกคน ทำกล้วยบดชีก็ได้ค่ะพอดีทำเหมือนกันค่ะตอนนี้ ทานกล้วยน้ำว้าก็มีประโยชน์ นี่ค่ะ เราปลูกแบบบ้านๆค่ะไม่มีสารพิษอะไร ธรรมชาติ อืม หวาน ลูกเล็กแต่หวานไม่มีเม็ดข้างในนะคะเพื่อนๆเม็ดไม่มีค่ะอร่อย อืม ก็ทานสุก กล้วยน้ำว้ามาค่ะทานกล้วยน้ำว้ากันยินนะคะเที่ยงนี้ มาค่ะ แค่นี้อะไรก็อิ่มแล้วค่ะเนี่ยทานกล้วยน้ำว้าค่ะ นี่ หวีเขาไม่ใหญ่มากนะหวีเล็กๆไปทำเป็นกล้วยทอดก็ได้นะแปรรูป ทานกล้วยน้ำว้าด้วยกันค่ะ ลูกเล็กๆเองค่ะทุกคน นี่คือสุกแล้วนะคะ เราก็ไปทำขนมค่ะ ต้องค่ะให้เป็นจานใหญ่ๆที่มาโชว์เพื่อนๆก็คือสุกแล้ว ทานได้แล้วหวาน มา อืม เป็นกล้วยทอดแล้วก็ นี่ค่ะ ทำเป็นกล้วยบดชี แต่ยี่ชอบทานแบบนี้ค่ะเนี่ย ชอบแบบเขา มาค่ะ แค่นี้อะไรก็อิ่มแล้วค่ะเนี่ยทานกล้วยน้ำว้าค่ะ นี่คู่แฝด <laughs> นี่คู่แฝดนะคะ นี่ค่ะ กล้วยค่ะทานกล้วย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  อร่อย มาเพื่อนๆทานกล้วยน้ำว้าด้วยกัน มาเพื่อนๆเมนูของยีดวันนี้ค่ะฮ่าฮ่า เที่ยงนี้ไม่มีอะไรนี่ค่ะทุกคน กล้วยน้ำว้านะคะกล้วยน้ำว้า อร่อย มาเพื่อนๆทานกล้วยน้ำว้าด้วยกัน มา อืม เราปลูกแบบบ้านๆค่ะไม่มีสารพิษอะไร ธรรมชาติ อืม น้ำว้าค่ะ อร่อยค่ะเพื่อน น้ำว้าค่ะ อร่อยค่ะเพื่อน เราปลูกแบบบ้านๆค่ะไม่มีสารพิษอะไร ธรรมชาติ อืม เป็นกล้วยน้ำว้าแบบบ้านๆนะคะทุกคน หวีเขาไม่ใหญ่มากนะหวีเล็กๆไปทำเป็นกล้วยทอดก็ได้นะแปรรูป เราปลูกแบบบ้านๆค่ะไม่มีสารพิษอะไร ธรรมชาติ อืม มา อืม หวานก็ได้นะคะทุกคน ทำกล้วยบดชีก็ได้ค่ะพอดีทำเหมือนกันค่ะตอนนี้ ทานกล้วยน้ำว้าก็มีประโยชน์ นี่ค่ะ มา อืม อร่อย ทานแล้วกันค่ะขอบคุณค่ะที่มารับชมคลิปนะคะ วันนี้ทานกล้วย มาเพื่อนๆเมนูของยายอิทวันนี้ค่ะฮ่าฮ่า เที่ยงนี้ไม่มีอะไรนี่ค่ะทุกคน กล้วยน้ำว้านะคะกล้วยน้ำว้าค่ะ นะคะให้เพื่อนดูจานใหญ่ๆที่มาโชว์เพื่อนๆก็คือสุกแล้ว ทานได้แล้ว